เรือนหอของนาว ทิสานาฏแฟนเก่าเปิดโปงคบซ้อน 10 ปี ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องราวนี้นะคะเป็นพระเอกที่อยู่ในม.ปลายค่ะคบกันมานานแต่ยังไร้แผนวิวาห์นาวและนิวฝ่ายหญิงเผยว่าทุกวันนี้เองก็มุ้งมิ้งกันเหมือนเดิมนะส่วนในเรื่องวิวาห์คิดว่าไม่ต้องไปจัดใหญ่โตหรูหราพร้อมพูดขำๆไม่แน่คบกันปีที่10เนี่ยอาจแต่งเลยเรื่อยๆนะทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมแค่เวลามันผ่านไปผ่านมาไม่ได้มีอะไรพิเศษสำหรับหนูถามว่ามองอนาคตร่วมกันไหมก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่ได้มีแพลนแต่จะต้องแต่งงานหรืออะไร ต้องถามว่าอนาคตร่วมกันเรามองว่าวันหนึ่งเนี่ยพร้อมก็มาคุยกันจริงๆจังๆอีกสักทีคุยกันเล่นๆก็ไม่มีเลยค่ะถ้าจริงจังต้องรับรู้ทั้งสองบ้านพี่นิวบอกว่าเคยคุยในเรื่องแต่งงานมันก็ใช่ค่ะคือมันนานมาแล้วเป็นการตกลงแบบจริงจังว่าตอนนี้เนี่ยยังถ้าสมมุติว่าจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นมันก็คงเป็นงานที่รับรู้ทั้งสองบ้านแต่ก็เป็นเล็กๆเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันใหญ่โตสรุปพออีกทีก็คือใหญ่โตเลยจ้ะด้วยความที่หนูเป็นคนที่ไม่ได้คิดเรื่องนี้ตั้งแต่แรกส่วนพี่เขาก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าจะต้องฟิกว่าเป็นยังไงคือก็แล้วแต่ซึ่งก็ไม่ได้ติดอะไรคือเราอยากให้มันถูกต้องตามประเพณีแหละแต่ประเพณีของหนูและพี่นิวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตนะอาจจะกินข้าวตักบาตรด้วยซ้ำอันนี้เนี่ยคือคิดเอาไว้เราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเอกนางเอกเลยคือเป็นความสบายใจของเราสองคนซะส่วนใหญ่มากกว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็จับมือก้าวเข้าสู่ปีที่10กันแล้วค่ะเคยเกิดประเด็นดราม่าว่านางเอกเนี่ยถูกอดีตแฟนแฉกลางรายการจากสตอรี่เผ็ดๆของหนุ่มแมนที่ออกมาแฉกลางรายการทีวีโดยแมนกล่าวเคลมตัวเองว่าเป็นแฟนเก่าของนาวทิสานาฏแต่รักต้องมาจบเหตุเพราะนางเอกหน้าหวานแอบกิ๊กกับพระเอกจิ้นอย่างนิวซึ่งหลังจากนั้นก็เมาส์กันหยดติ๋งในโซเชียลไม่นานหนุ่มนิวก็ออกมายืนยันว่าไม่ได้มีการคบซ้อนอย่างแน่นอนและตนรับรู้ในเรื่องแฟนเก่าคนนี้แล้วล่าสุดนางเอกสาวขอออกโรงป้องชื่อเสียงตนเองบ้างระบุเป็นเรื่องนานแล้วยอมรับเคยคุยกันจริงตั้งแต่สมัยเรียนแจ้งไม่สานต่อเป็นเหตุผลส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องการเข้าวงการเมินหาเหตุผลฝ่ายชายทำไปเพื่ออะไรเพราะไม่ได้สำคัญพอคือเราเข้าวงการมาสักพักแล้วไม่ได้เข้าวงการแล้วไปคุยกันกับใครใหม่เลยคือเราจบกันกับเขาที่จะไปเริ่มศึกษาใครใหม่ๆและเราไม่ได้อยากคุยไม่ได้คุยกันตั้งแต่เลิกกันเลยพอมีเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้สำคัญพอที่จะไปถามว่าเขาทำไปเพื่ออะไรคือถ้าจะพูดอะไรก็พูดส่วนที่เป็นความจริงก็คือเราเคยพูดกันแล้วคือเขาจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขามีเจตนาอะไรก็เรื่องของเขานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำพูดที่สาวนาวเองออกมาเปิดเผยค่ะ